Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ แหมยิ่งทำยิ่งมันค่ะวิดีโอแบบเมาส์มอยต่อยหอยภาษาฝรั่งเศสแบบนี้นะคะ ภาษาฝรั่งเศสวันละคำวันนี้นะคะจากคำถามอันนี้เลยค่ะคำว่าคุณทำไมขี้เหนียวขี้งกจัง ภาษาฝรั่งเศสพูดว่ายังไงคะแม่อันนะคำว่าขี้เหนียวขี้งกแบบใช้เงินเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเกินไปนะคะ มีอยู่สองคำแหละก็คือคำว่า avare กับ radin แรกนะคะ avare ก็เป็นคำที่แบบเพราะขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นภาษาที่ใช้ขึ้นมาดีระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับคำว่า radin radin เนี่ยเป็นเหมือนภาษาพูดนะคะ อาจจะดูแบบ rude คือแบบอืมหยาบนิดนึง หรือว่าแบบแรงนิดนึงนะคะถ้าพูดว่าทำไมถึงขี้เหนียวจัง แบบตระหนี่จัง งกเกินไปหรือเปล่า ก็อาจจะพูดว่า Pourquoi es-tu si avare? Pourquoi es-tu si avare? นะ พูดอย่างนี้ คือแบบทำไมขี้งกขนาดนี้เนี่ย แต่มันก็เพราะหน่อยนึงเนาะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า radin ซึ่งคำนี้เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาพูดที่คือจะแรงกว่าคำว่า avare นิดนึง อย่างเช่นถ้าจะพูดว่าเออแบบผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้งก ก็จะบอกว่า il est radin แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะพูดว่า elle est radine ว่ามันเป็นคำคุณศัพท์นะคะ มันก็จะแบบคือผันตามเพศชายและเพศหญิงเนาะ ถ้าจะพูดแบบเออ คือโมโหแล้วอะพูดแบบหยาบลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพูดว่า quel radin quel radin งกขนาดนี้เนี่ยทำไมงกขนาดนี้เนี่ย quel radin อืมเนาะเอาไปใช้กันดู แต่ก็ให้เลือกใช้เนาะตามระดับภาษา ถ้าเราใช้คำดีหน่อยเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการยกระดับภาษาเรา แต่บางทีถ้าโมโหแล้วแบบอืมนะ quel radin เอาไปใช้กัน À la prochaine.